สำเร็จเสร็จสิ้นไปเน้วงานผ้าเพดานของกนาเด้อพี่น้องผ้าสาบเรียบเด้เอเฮ็ดกับสางเด่นสองคนสามคนไปละคนผ้าสาบเรียบของถุงเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นห้องนอนเนาะนี่ยังไม่ได้คัดนี่สามไม้ซองเซอร์วิสยังนเนี่ยเอานำไปเสร็จก่อนซองเซอร์วิสเวลาจะขึ้นเบิ่งพื้นเบิ่งไพ่เบิ่งหลังคาหลวหลังคา,งายัางน้องพี่น้องเนาะขึ้นไปซ่อมทางใดเลยนี่เป็นห้องนอนอีกเด้อสำเร็จเสร็จสิน้นบ่มีขึ้นเลย แจ๋วมาซื้อกันแล้วพี่น้องเลยตลาดนัดเปิดวันที่วันรุ่งหุ่นเนาะไงไปงามูเลยโดนมือเลยเฮ้ยเคพี่น,น้องวันกะเปลี่ยนเจ้านายใหม่นเน,น,นาะ มาเรีนน้ำกระนาดเลยบัดมาอยู่น้ำกระนาพี่น้อง,งเลยเมยน้ำปูเลยบอกนี่เปลี่ยนหน้าใหม่พี่น้องเว้ยเปลี่ยนหัวหน้าใหม่เนาะสั่งอ้วนอันนี้มาเปลี่ยนมังกรด้วยพี่น้องเด้อ <c oughs> เปลี่ยนกันไปกันมาว่า สากวันกนะ okay, ี่ขันน้องเนาะโอเคเดี๋ยวพี่น้อเขาซืย่างไปหยางเมืองตลาดกันเนาะมาเลาะตลาดได้พี่น้องเด้อจ,จะไปใส่อะไรเจ้าของ,นองหน,นอง่อนมไม้พี่น้องมาซื้อหน่อไม้ไปแกงเด้อพี่น้องเด้อซื้อของมาแตา่ตลาดนัดตลาดนัดนี่ ซื้อนมไฮ้กินกับกาแฟตอนเช้านี่ซื้อน้ำไม้มาแกงแต่บุมียานางพี่น้องเอ,อ,เอ,อ,เอ,อ้ยโอเคเด่นต,ตักนำ้ำใส่แก้งน้ำไม้ใส่กระดูกหมูบอกแล้วหรือใส่ปลากระกยังได้เม,มนิแซมยานางนะ หหอเต่อ,อ,อยกันด้พี่น้องเด้อนี่เอาสกเกลใส่แล้วเดินใ<า>ส่บวงหนึ่งมาขาเบือเด้อบอสใส่รถเกือนะเดี๋ย,ลยลาลืมใส่เกือต้มจักสมองหนึ่งคุละพี่นออ้องไงยต้มเผาเด้อ,อ,อ,อ Mình đang coi nó khá chậu phí nọ ơi Xưa một khung mắt tắm đây nè Bắc vẹn phí nọ ơi Bên dưới bên này Đến đây nhá mắt tắm này

thật non đấy bạn này không có gì mà chèn nó đứt cái nọ chèn cái nọ đốt đỡ hàng hải nằm nhà nàng đây gì nói <laughs> เปลนตำเลยบันพิก็ยังเป็นตอดด้วยบางไฟบางไฟเอาขวเรียบร้อยเลยที่น้องเลยกระดุมมุงสิบแบงเตาครับยายนะเนี่ยมันอยู่2คน

กบับบบนี่พักเลยพี่น้องเข่างแกงกับโบนี่นี่จะใส่กระดูกหมูเลยเรียบ,บร้อยเนาะเอาประแดกบอนเดอร์ไปป้าเขาเบื่อสั่งเด่นสลายเลยพี่น้องน้ำจนเหนียวน้ำจนเหนียวเนาะ 对。Okay. เจ็ดช่องเดนคอยร่างนอนสอน้แกส้มีสแดให้ยายให้ตาเด้ทพี่นองโอรเลยคถ่ายมันกระแดกซุกก่อนียบ้อยเด้อพี่น้องเด้อผมมีแฟตพี่น้องเ้ย

แบกเห็นตากับยาขึีนน้อเยเป็นอยู่สองคนเลยเป็นอนนัั้นเนาะพี่จ๋าพ่อแม่ของเจ้าของบ้านพี่น้องเหรูปเปนกาทำงาน,นายอยู่ไพอยู่ละเอาตองแบ่งเาขาก่อน Ja, แก <c oughs> งทำไมตาตาเนาับตานะไอคลิปนึงแ่งแกงทไมให้ตาแกงทำไมอยู่ในสองสองคนนี้ เขานอนหน้าบนลูกหลานอะอ๋อโอเคเล่นเป็นอยู่สองคนโอเคเรียบร้อยเด้อบอกทางไปดิพี่น้องกินอร่อยทางเด็ดนะเลืองานเพราะกระแกงง่าอ่ะมาโอเคพี่น้องเอ้ยมาไปพี่น้องคลิปนี้ก็ไปละขอบคุณทุกไลา์ทุกเมนทุกคนเข้ามาตับส้มเด้อพี่น้องเด้อเสียดลูกนเนาะ ครับมาลุ้ซึ่งมและสุดยอดพี่น้องแซ่บ